ซ้ายสุด On your left.
On your left, yeah, Recent.
Hard left,
hard left, hard left, hard left.
ดิ้น
Op 4 eliminated. Mission. Op 4.
I've got eyes on the hostile.
ข้างล่างมีเหรอ
Loading bag!
พี่ระวังนะมีนะพี่ต้องระวังเอาข้างมาจิ้นมันทุบมามันทุบอ้อมเหรอ
โอ้โหการได้เม็ดเดียวฮัลโหล
จิ้นโทษโทษโทษ
หลบยิงหัวหมีเมื่อกี้
ไม่ได้ชน
หัวหมี
Tossing EMP grenade.
One meanie left.
ตายแล้วไหมล่ะ
Swapping back.
หัวหมีขวาที่ขวา
Only one last friend was left standing. The meanies had been beaten.
Device is going dark.
ตายหนึ่งกิน
Tossing EMP grenade.
มาลงมานี้
Only one meanie left standing.
เอาหมีแล้ววิ่งออกมา
ยิมีอะไรยิมี
หลังเหรอหลังเข้าวะ
หมีแล้ววิ่งเลย
They got me there. Those adorable scamps.
เลยครับเลยครับมาเลยครับมาเลยไอ้โหจุดมันเล่นเลย
เปิดรูอยู่แป๊บนึง
เออนั่นแหละทำดีมากมาโนด
เซนิกี้ปาปา
เขาบอก
มาแล้วนี่คือใครวะ
จิน
มาโนดคือจริง
จำได้ละ
The diffuser is now secured.
อย่าพี่
ไอ้จิ้นเข้าสายอะไรตายปัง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 
อ้าวอ๋อเอ้ากูนึกว่ามันตายแล้วน่ะ
อยู่ในขวาขวาจิ้นขวาขวาขวามือขวามาขวามาขวาอีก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 
พอสนะพอส
เออไอ้จิ้นแม่งเก็บ
พูดไปก่อน
ก็ได้หาเฮียมาตั้งนี่ไว้ในกูสึกโล่งๆไม่ชอบ
เอ้าไอ้สัตว์
เฮ้ยยาน่าตัวปลอมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันเรียบวิ่งมาแล้วเฮ้ย
โอ้ รัดเหรอรัด
ทำอะไรกันครับเนี่ย
โอ้เชี่ย
One friendly operator remaining.
เฮ้ยไอ้จิ้นระเบิดตัวตายระเบิดตัวตายระเบิดตัวตายจิ้นระเบิดตัวตายก่อนไอ้จิ้นแมวระเบิดตัวตายเลยจิ้นแมวจิ้นจิ้นระเบิดตัวตายเลยจิ้นไอ้จิ้น
ก็พูดจังเลย
ไอ้จิ้นไอ้จิ้นเอาเลยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ30เอง
โอ้
โอ้จิ้นน่าจะระเบิดตัวตายเลย
อยู่ไหนวะ
นอน
ห้องไม่เคลียร์
เอ้า แล้วมันยิงมาจากไหนวะฟ้า
มันวิ่งออกไปแล้ว
สวย
Op 4 neutralized. Mission
ขับพลิกเกมเลยเป็นไงล่ะโดนไปหนึ่งที
มันอยู่ไหนบ้าง
วิ่งหนีไปแล้วตอนล่าสุดเฮ้ย
The defuser is no longer in your possession.
วิ่งไปแล้วมันอ้อมมาตอนแรกมันอยู่ทางตรงอ่ะล็อกไป
การบุกพวกมันยาวอ่อนเลย
Defuser is online.
เอาแล้วมึง
จิ้นช่วยด้วยไอ้จิ้นไอ้จิ้นช่วยด้วยไอ้จิ้น
You have located a bomb.
ไอ้จิ้นช่วยด้วยไอ้จิ้นช่วยด้วยมันกูเว้ย
One friendly operator remaining.
นี่เป็นไงนี่เป็นไงนี่เจอสเต็ปจิ้นหนึ่งทีนี่อ้าว
โอ้นิดเดียวเองกูเองกู
ไปเดไปเด
You have been spotted.
เฮ้ยหลังเครื่องมีนะเว้ย
รอ
Your location has been compromised.
โอ้มีแก๊สมีแก๊สระวังนะระวังหัวจิน
มาจัดการเองหลังเครื่องอ่ะ
จะเกจินกด
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาใช่อยู่แล้วตัวแฮทอ่ะ
ถ้ามันโดดลงมาทำไงวะ
เนี่ยเจอวิ่งมาแล้วเจอวิ่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแฮกโดน
เป่าหน้าแฮกแน่หน้าแฮกเลยแบบหน้าแฮกแฮกอะหน้าแฮกแฮกเลยอะ
จิ้นระวังขวานะเจอมัน
Op 4 has located a bomb. One Op 4 remaining.
โคตรแย่
มัน200 เมตรเหรอลูกเอ้ยเฮ้ย
Op 4 eliminated. Mission successful.
โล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 มากโลมากตัวท้ายตัวชื่ออะไรวะเนี่ย
Op 4 eliminated. Mission successful.
ดี
One friendly operator remaining.
ใส่
Op 4 has located a bomb. You know what
กำลังดูคิวแคมดู
เลือกค่อยถึงค่อยแอบเลย
พูดให้รู้เรื่องหน่อยเคี้ยวให้หมดก่อนค่อยพูด
Op 4, last operator standing.
ติดทั้งหมดแล้วเหรอข้างบน
Defuser located. Protect the bombs. Disable.
ทันปะ
Defuser has been destroyed.
ถ้าเกิดใครมันอยู่ไหน
เราตายคู่ไอ้เหี้ย
Op 4.
นั่น
One friendly operator remaining.
โอ้หนึ่งห้า
เหี้ยตายทีเดียว
กูโดนสองทาง
ว่ามันอยู่ตรงบันไดว่าโดน
ไอ้เหี้ย
ผ่าน
กูอึ้งว่ากเชื่อมันเคาน์เตอร์ ไอ้พี่จินเล่นอยู่มีเงียบๆหน่อย
โอ้โหไม่โดนเล็ก
15 seconds left. 10 seconds remaining. The defuser has been recovered. 5 seconds remaining.
ใส่จินยิงขาเลย
One op 4 remaining.
ได้ยิงก่อนเว้ย
Time limit has been reached.
โอ้ยเก้งกับเอ็ด
ตรงนี้มีการระเบิดนะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วสวย เอาเลยเคลียร์เคลียร์
แคนแพนติ้งแคนแพนติ้งเอส ไอ้
The defuser is no longer in your possession.
โอ้ยเซียนโชคดีอีกแล้ว
Down to one friendly.
กูจะตายทำไมไม่ตายอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ตรงแถวล็อกเกอร์อ่ะ ห้องซ้าย ห้องเล็ก
โอ้
ตรงนี้ defuse drop
One op 4 remaining.
สวยตัวท้ายปะผีเซียน อุ้ย
Op 4 eliminated.
โอ้กระสุนมันพอดีดี
อุ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เก้าเก้า
เอา Swapping กูหลบแล้วอ่ะเหมือนน้ำมัน เจ็บแม่
มันบอกว่าอะไรเหรอ
Op 4
โล
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ไม่
Op 4 last operator standing.
ตายหมดตัวท้ายน่าจะอยู่ข้างหน้า
Spill it. You can run, but you can't hide.
มีตัวหนึ่งนะ
มีตัวที่
You have been spotted by hostiles. Fall back. 1 op 4.
ไม่ผมตายแล้ว
ไม่ดูโดมี่สิ
มีอยู่พี่ในเบรกอะ
Just you and me. You are fucked.
มาแล้วครับคาดมาตรงปิ๊ก ตาย
One op 4 remaining.
อยู่หลัง
ไม่เห็นได้ไงวะ
ไนกี้เอ้ยไนกี้เฮียอะไรไนกี้ไม่มี
ไนกี้เฉยเลยวะ ไนกี้วะ
ไอตี้หรือเปล่า
โอ้กูไม่ได้อะไร
แล้วขึ้นแล้วตะเลนขึ้นแล้ว
ตอบดอบใหม่
เอ้าโดนแถบ
ดูเต็มเลยเต็มแบบ กูแบบเต็มจริงๆอ่ะ
ล้มตัวหนึ่ง
นโมปันปันมันปันมัน ปันมัน ตัวหลังเสา ตัวหลังเสาอ่ะ
อยู่หลังเสา
หลังเสาหลังเสาเออนั่นแหละจี้สวย สวยนี่ซอกลึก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 มันน่าคิดกันปะ
อ๋อ เข้ามาแล้วอ่ะชินแล้วอ่ะ
หัวเฉย
ตายแล้ว
คาเฟ่คาเฟ่ใกล้
One op 4
Loading the magazine.
remaining.
ตัว
ไปเลยไปเลยเพื่อนไปไปไป
ท้าย
Flying out.
เป็ก
Op 4 eliminated.
เป็นการหลอกเป็นการหลอกให้มันหลอก
ไม่ตายเหรอ
เฮ้ยเยียน่าไม่ตายเหรอ เฮ้ยเยส
หนังอินเดีย
One op 4 remaining.
เอสเอส
Located and destroy.
ไม่เดินแล้วกันเหลือแต่พวกเรา